วิชาที่จำเป็นที่สุดสำหรับเด็กยุคใหม่นะคะ ตอนนี้นะไม่ว่าคุณจะให้ลูกคุณเรียนอะไรนะคะ หรือเด็กๆสนใจที่จะเรียนวิชาอะไรเป็นพิเศษที่เขาชอบที่เขารัก อยากจะเติบโตไปทำงานอะไรค่ะ แต่วิชาที่เราควรจะส่งเสริมให้เขาเก่งเลยก็คือ วิชาหน้ากล้องค่ะ เพื่อให้เขานะคะจะได้เติบโตมาเนี่ยกล้าที่จะสื่อสารหน้ากล้อง กล้าที่จะสร้าง personalbrand ค่ะ วิชาที่จะทำให้เขาเติบโตได้ไปในสาขาวิชาของเขานะคะ ก็คือการสื่อสารหรือการโปรโมตตัวเองค่ะ หากเขาเรียนรู้วิชาการต่างๆ แต่เขาทำการตลาดเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่รู้จักไม่เป็น อาจจะทำให้เขามีชื่อเสียงน้อยกว่าคนอื่น เป็นที่รู้จักน้อยกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นวิชาชีพที่เขามีอยู่หรือความรู้ที่เขามีอยู่ข้างในอะค่ะ ไม่สามารถทำให้คนรู้จักเขาได้ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นที่รู้จัก แล้วก็มีวิชาความรู้ติดตัวเนี่ย มีชื่อเสียงด้วย มีความรู้ด้วย ค่าตัวมูลค่าในตัวเขาจะเพิ่มขึ้นกว่าคนที่เก่งแต่ไม่มีคนรู้จักค่ะ เราสามารถเห็นในสังคมตอนนี้ก็ได้นะคะ ว่าใครที่เป็นคุณหมอ เป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นนักกฎหมาย เป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาสามารถที่จะสร้างตัวตนบนออนไลน์ให้คนรู้จักได้ มูลค่าในตัวเขาจะเพิ่มขึ้นทันที เขาสามารถทำการตลาดให้กับตัวเองได้ มูลค่าในตัวเขาจะเพิ่มขึ้นทันที เมื่อมีคนรู้จักมากขึ้น มีการจ้างงานมากขึ้น มีการติดต่อทำธุรกิจมากขึ้น สิ่งสำคัญที่ควรจะให้เขามีก็คือ ทักษะในการสื่อสารกับคนอื่น ทักษะในการเข้าสังคม ทักษะในการออกหน้ากล้องค่ะจำเป็นมากๆนะคะ จูนอยากจะให้เด็กๆทุกคนนะคะ เรียนรู้เรื่องการออกหน้ากล้อง อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าการออกหน้ากล้องเนี่ยไม่ใช่เป็นการออกมาแค่เพื่อสนุกสนุกแต่วิชาหน้ากล้องคือวิชาที่จำเป็นที่สุดค่ะ ฝึกให้ลูกของคุณนะคะ มีความมั่นใจหน้ากล้อง มีความมั่นใจในการสื่อสารกับผู้คน มีความมั่นใจในการที่จะนำเสนอตัวเองค่ะ และไม่ว่าเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องอะไรนะคะ เขาก็จะเป็นที่รู้จักและมีมูลค่าเพิ่มในตัวเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกคนนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ และกดติดตามไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ